สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับผม จี เอ็น Cast Gaming วันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อรายการนะครับ ที่จริงรายการชื่อ เอ็น พี จี Cast Gaming นะฮะ แต่ตอนนี้กลายเป็น จี เอ็น Cast Gaming นะฮะ แต่ โอเคครับ เราวันนี้เราก็จะมาเล่นกับเกม Minecraft นะฮะ Minecraft นะฮะสองคนนะเป็นสองคน
ครับเอาวะ
อาจจะได้ยินเสียงน้องผมนะครับ เนี่ยมันกำลังปลูกผักอยู่ครับ ง่ายปลูกผัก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 ปลูกปลูกปลูกผัก จี เอ็ม Gamer นะฮะ เฮ้ย พี่สร้างอะไรเนี่ย ตึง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 
มันเอาไว้ช่วยคน
ช่วยคน
ของเล่น
ช่วยคนไงวะ
มันเป็นของเล่น เอาไว้เล่น มันก็จะเล่นให้ดูนะ โอ๊ย โอ๊ย
เบียดกันใหญ่กูละลายก็ขอไปคนแรกปืบบดืบเอามันไม่ยอมไม่ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย นี่พี่อยู่ตรงกลางใช่ไหมพี่พี่ก็เลือกทิศทางนะ เนี่ยพี่อยู่ตรงกลาง ถ้าพี่อยู่ตรงกลางพี่ก็เลือกทิศทางเลย พี่ไปเลยเด้อไป
บีเขาไม่สามารถไปได้
พี่ดูเขาไม่ได้ใช้มือเลยมันไปเองน้ำผัก ก็คายคาย
บีเขาจะไปไงอะ
มันก็อ้อมเลยดิอ้อมน้ำ
มันไม่เห็นมันเลยว่ะ
มันจะทำอยู่มีให้ทิ้งของไหมล่ะ เนี่ยพี่ก็อ้อมน้ำมาดิ
ออมแล้วว่าไงอะ
เดี๋ยวพี่ถ้าพี่มีของไหม ถ้ามีของมันก็สามารถ พี่ก็เลือกเส้นทางได้นะไม่ต้องเดินเลย พี่ดูเขาไม่ได้กดปุ่มพี่ไปเอง
จี เอ็น Gamer ตอน มัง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  กันวามาซี ไอซียูอวัด วัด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  วัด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  โอ้ นี่ครับงานสำหรับวันนี้ ก็แค่ มาลองเล่นทดสอบทดสอบว่าเราจะเล่นสองคนได้ไหม งั้นก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ดีไหมวะ